เมนูวันนี้นะคะ ข้าวลาบปลาแกะค่ะ สวัสดีค่ะ กินแซ่บ by ป้าเล็กวันนี้นะคะ วันนี้เมนูของเรานะคะ ลาบปลาแกะค่ะ มากินด้วยกันเลยนะคะ กินกับผักสดนะคะ วันนี้ผักสดเยอะมากเห็นไหมคะคำแรกพริกแนะนำเลยนะคะ ลาบปลาแกะนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แซ่บมากๆอืมสักคำไหมอร่อยนะอืมวิธีทำนะคะ อยู่ในช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ ใครอยากทำลาบปลาแกะ ก็ลองไปดูได้นะคะอร่อยเอาละพอพูกินเมนูส้มตำกินเมนูลาบ กินน้ำพริก เราได้กินผักเยอะ ผักทุกอย่างมีวิตามิน อืมอืมกรอบมากมะเขือม่วง จานนี้ใช้ปลาตัวครึ่งนะคะ ปลาแกะ เมนูนี้นะคะ ไม่ได้ทำแค่ปลานี้อย่างเดียวนะคะ ปลาสลิดเอามาทำก็อร่อยมากลองนะคะ สลิดแดดเดียว เอามาทำลาบนะคะ อร่อยมาก อืมลองมันก็เข้ากันมาก กับผักต่างๆ สำหรับลาบ อืม <laughs> อืมมาแล้วพริกเขียวกินกับลาบอร่อย แล้วก็มีพริกแดงหั่นแล้วก็ใส่พริกผงด้วยอืมใครอยากให้กินเมนูอะไรนะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ อยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะ มือใหม่หัดกินอืมวันนี้อากาศร้อนมากน่าจะวันนี้สองวันสามวันแล้ว ร้อนมาก ไม่รู้ว่าเรียกหน้าหนาวได้ยังไง ไม่มีความเย็นเลย มีแต่ความร้อน อืม มะเขือนะคะ มีมากมายหลายชนิด แต่ละชนิดรสชาติก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ก็คล้ายๆ อืม อร่อย ผักกาดขาว กินผักสดต้องล้างดีๆนะคะ เพื่อความปลอดภัย พริก ลาบแบบแห้งๆนะคะ อร่อยมาก แนะนำเลยนะคะ ข้าวลาบปลาแกะ หมดแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กด้วยนะคะ